สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงมาที่สวนนะครับ ท่านผู้ชม วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพาผู้ชมทุกท่านเลาะรอบสวนของพ่อพงษ์พอเพียง เรามาชมกันเลยนะครับว่ารอบสวนของพ่อพงษ์เนี่ยมีอะไรบ้างครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้าสวนของพ่อพงษ์นะครับ อันนี้คือทางเข้าสวนเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับว่าในสวนของพ่อพงษ์นะครับ บริเวณรอบสวนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราจะชมรอบสวนนะครับ วันนี้นี่ครับเลาะรั้วเลยนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ เดี๋ยวจะพาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาเลาะรอบสวนกันเลยนะครับ นี่ครับ เราเข้ามานะครับสวน อันนี้ก็จะเป็นจันผานะครับ เป็นไม้ประดับนะครับ ที่พ่อพงษ์ได้มาปลูกไว้นะครับ แล้วเรามองเข้ามาเราก็จะเห็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่รั้วนะครับพ่อพงษ์ก็จะปลูกด้วย อันนี้คือผักชายาหรือว่าต้นผงชูรสนะครับ นี่ครับ แล้วก็หวายนะครับ อันนี้คือหวายนะครับ นี่หวายนะครับ หวายนี่พ่อพงษ์นำพันธุ์มาซื้อพันธุ์มาจากที่ภูพานนะครับ เป็นพันธุ์หนามขาวนะครับ เป็นพันธุ์หนามขาวนะครับ ซื้อมาจากภูพาน ซื้อเมล็ดมาเพาะเองนะครับ ท่านผู้ชม กิโลละ200 บาทนะครับ เมล็ดเราก็เอามาเพาะเองแล้วก็มาปลูก เราไม่ได้ซื้อต้นกล้านะครับ เพราะต้นกล้าเนี่ยประมาณต้นละ2 บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาทก็แล้วแต่ขนาดของต้นนะครับ อันนี้เราก็ปลูกด้วยเมล็ดเราจะได้เยอะนะครับ นี่พอเราเพาะได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงเห็นไหมครับ แปลงหวายนะครับ ตอนนี้ตัดแกงกินนะครับ ได้2 ปีแล้วครับ เราปลูกไว้นะครับ ได้แกง2 ปีแล้วนะครับ แต่เราปลูกเนี่ยมา 3-4 ปีแล้วครับ เราปลูก4 ปีแล้วครับ นี่ครับลำอวบๆเห็นไหมครับนี่หวายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ หวายที่เราปลูกริมรั้วเนี่ยก็เพราะว่าเราจะใช้ กันคนเข้าสวนนะครับ กันขโมยกันสัตว์นะครับ เข้ามานะครับ แทนลวดหนามนะครับ นะครับ เราปลูกแทนลวดหนามเลยนะครับ นี่ใครจะมุดเข้ามาก็มุดมาเลยนะครับ มุดได้นะครับหนามหวายเนี่ยแหลมคมมากๆครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นดอกไม้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้เขาเรียกว่าดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า เห็นว่า ต้นนี้จะกันหนูกันงูได้นะครับ ผมก็เลยปลูกไว้หน้าสวน นะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยปลูกไว้แถวหน้าสวนเพื่อว่างูออกมาจากในป่าหรือว่า กระรอกกระแตออกมาในป่าจะกันได้อย่างที่เขาบอก นะครับ ก็เลยปลูกไว้นะครับ นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ท่านผู้ชมดอกออกสีชมพูนะครับนี่ครับ นี่ครับ ดอกจะออกสีชมพู อันนี้นะครับ เป็นข่านะครับ อันนี้ก็เลาะริมสวนนะครับ ริมรั้วนะครับ เป็นข่าแล้วก็เป็นหวายนะครับ แล้วก็มีเพกาเตี้ยนะครับ ด้านข้าง นะครับ แล้วก็มี อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มี รอบนอกผมก็จะปลูกมันเบอรี่นะครับอันนั้นอนาคตผมจะทำเป็น มันเบอรี่รอบรั้วไปเลยนะครับ เกาะ หลักรั้วไปเลย จะทำเป็นมันเบอรี่เกาะหลักรั้วไปเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะ เป็นข่าใหญ่นะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ผมพาเลาะ ริมรั้วจริงๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับหวาย นะครับมันเบอรี่ที่ผมปลูกไว้เพื่อว่าจะทำเป็นรั้วรอบนอก นะครับ ให้ติดกับหลักเสาปูนยาวไปเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหวายนะครับ เป็นข่าใหญ่ นะครับ แล้วก็มีดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง แล้วก็มีหวาย แล้วก็มีนี่ครับ เพกาเตี้ยนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ อันนี้เลาะริมรั้วนะครับ ริมรั้วสวน นะครับ ก็จะยาวไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ ทุกอย่างที่เราปลูกเนี่ยคือเป็นการลงทุนที่น้อยมากนะครับ ไม่ได้แบบว่า ซื้อมาลงทุน หลักหมื่น เหมือนคนอื่นนะครับ อันนี้หลักบาทนะครับ <laughs> ใช้แต่แรงนะครับ อย่างข่าเนี่ยนะครับ เราปลูกมาตั้งแต่ทีแรกก็แค่ กอเดียวเรามาขยายเอานะครับ อันนี้ก็น้อยหนานะครับ น้อยหนาเรากินผลแล้วเราก็เอาเมล็ดมาเพาะเองนะครับ เราก็มาปลูกแซมไว้นะครับ เห็นไหมครับ น้อยหนา นะครับ แล้วก็ต้น อันนี้ก็จะเป็นต้น พี่เลี้ยงผักหวานป่านะครับ ท่านผู้ชมก็คือ มะขามเทศนะครับ นี่ครับ ผักหวานป่านะครับ นี่เป็นผักหวานป่า นี่ครับ เลาะหวายก็จะยาวไปเลยนะครับ ท่านผู้ชม ก็จะเป็นแบบนี้แหละ มีหวาย มีต้นมะขามเทศ มีผักหวานป่า มีข่าใหญ่นะครับ แล้วก็มีดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง แล้วก็มีมะนาว อันนี้ครับ แถวที่อยู่ริมรั้วนะครับ สุดด้านนี้ ส่วนตรงกลางเดี๋ยวเราค่อยชมนะครับ นะครับ วันนี้จะพาเลาะริมรั้วนะครับ ให้ชมแบบ จุใจเลยนะครับ นี่ของกินทั้งนั้นนะครับ อุดมสมบูรณ์โดยที่เราไม่ต้องใช้ระบบน้ำ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรมาบำรุงนะครับ ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเลย เราปลูกธรรมชาตินะครับ ปลูกแล้วก็ลืมเลยนะครับ ปลูกจนลืมนะครับ แค่มาดูแลหญ้าให้ ส่วนหญ้าเนี่ย ถ้าต้นไม้ใหญ่แล้วต้นหญ้าก็ไม่ขึ้นนะครับ ท่านผู้ชม มันก็จะสามารถคุมหญ้าเองได้นะครับ ก็แบบนี้ก็คือเราก็ปลูกครั้งเดียวเราก็สบายสบายไปเลย เห็นไหมครับ ข่าใหญ่นะครับ อันนี้เป็นข่าใหญ่ข่าป่า ซึ่งผมได้มา แค่กอเดียวตั้งแต่แรกผมก็ขยายเองนะครับ อร่อยมากนะครับ หน่อนะครับ หน่อก็ไม่เผ็ดนะครับ เนื้อเยอะนะครับ นี่ครับ ผมก็เริ่มขยายมาทางนี้นี่ครับ อันนี้เลาะริมรั้วนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ตั้งใจจะเป็นรั้วมัลเบอรี่นะครับ ในอนาคตนะครับ เราจะทำเป็นมัลเบอรี่ปลูกยาวไปจนสุดเลยนะครับ นี่ ต่อมาก็จะเป็นอินทผลัมแบบนี้แหละนะครับ อันนี้ก็คือ เลาะริมรั้วนะครับ เห็นไหม ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง เราก็สามารถหาขุดหัวขายได้นะครับ พอช่วงหน้าแล้งมาเนี่ย เราก็ ขุดหัวนะครับ มีหลายๆท่านนะครับ ถามผมว่า ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ยปลูกกี่ไร่นะครับ ผมเองก็บอกไม่ถูกว่าผมปลูกกี่ไร่นะครับ นี่แหละ พื้นที่ว่างตรงไหนผมก็ปลูกเข้าไปนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ระหว่าง เนี่ยครับ เนี่ยระหว่างต้นอินทผลัมผมก็ปลูกไว้อย่างเงี้ยครับ นั่นแหละ คือเราจะปลูกแทรกไว้ทุกพื้นที่เลย นะครับ นี่ เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่เรา สามารถขุดขายได้นะครับ นั่นเป็นแปลงอยู่ตรงกลางก็มีนะครับ นี่เลาะ อันนี้เลาะริมสวน เลาะริมรั้วจริงๆเลยนะครับ เนี่ยพาชมนะครับ มาตรงนี้ก็ หวายเริ่มตาย เห็นไหม มัลเบอรี่ที่ผมปลูกไว้อนาคต นี่ครับ ผมจะทำเป็นรั้วมัลเบอรี่ พอต้นสูงผมจะโน้มกิ่งเข้าหากัน เนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นรูปเป็นร่างมาแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนท้ายสวนนู่นนะครับ ไป 1 ไร่เรา พ่อพงษ์ทำเป็นป่านะครับ ท่านผู้ชม ทำเป็นป่านะครับ ทำเป็นป่านะครับ ป่า คล้ายๆว่าจะทำป่าเห็ดนะครับ ปลูกยางนาปลูกหน่อไม้ปลูกอะไรเงี้ยเพื่อให้เห็ดเกิดในอนาคต1 ไร่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อนาคต วางไว้ว่านะครับ จะ ถ้าเป็นสระก็จะเอาไว้ตรงนี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ก็ปล่อยว่างไว้ก่อนนะครับ แบ่งส่วนไว้เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ก็ปลูกขาน้ำไว้ นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็มีอินทผลัม มีมะม่วงนะครับ มะม่วงสามปั้น อันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านที่จังหวัดเลยที่ผมเอามาปลูกไว้นะครับ มะม่วงสามปั้นนะครับ นี่ นะครับ ก็จะเป็นมันเบอรี่นะครับ อีกแถวหนึ่งอยู่ด้านท้ายเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นขาน้ำนะครับท่านผู้ชมขาน้ำนี่ใส่แจ่วบองอร่อยมากครับ หอมใส่ลาบปลาอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นมันเบอรี่นะครับ เห็นไหมครับ อีกหนึ่งแถว นะครับเนี่ยเป็นมันเบอรี่ อนาคตก็จะทำเป็นซุ้มมันเบอรี่อยู่ตรงนี้ก่อนที่จะถึงป่า นะครับ อันนี้เป็นป่าชุมชน ไม่ใช่ป่าชุมชน ป่าของพ่อพงเองนะครับ พ่อพงปลูกป่านะครับ โดย ปลูกยางนา ปลูกไม้กุง ปลูก ไม้สักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผสมกันจะทำให้เป็นป่าเห็ดในอนาคตนะครับ เนี่ยแล้วก็ไผ่เห็นไหมครับ ตรงนั้นพาชมกันมาแล้วนะครับ เรามาเลาะ ขึ้นด้านบนนะครับคันนี้นี่เห็นไหมครับ นี่ด้านข้างพ่อพงก็ปลูกเป็นชะอม แล้วก็ต้น ผงชูรสนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ต้นผงชูรสนะครับกับต้นชะอมเห็นไหมสูง ไม่ได้แต่งนะครับ ไม่ได้ตัดมันลงนะครับ มันก็สูงเลย เราทำเป็นแนวรั้วนะครับนี่ครับ แนวรั้วขึ้นข้างบนนะครับคันนี้ท่านผู้ชม อันนี้จะเดินพาเดินย้อนขึ้นข้างบนนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เป็นมะม่วงสามปั้นนะครับ ท่านผู้ชม ที่พ่อพงมาปลูกไว้เป็นพันธุ์จากจังหวัดเลย แล้วก็ตัดยอดไว้นะครับ เห็นไหมครับ ตัดยอดเพื่อให้มันแตกกิ่งนะครับ ทรงพุ่มได้สวยงามนะครับนี่ เป็นมะม่วง สามปั้นพันธุ์นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ จะให้ชมนะ นี่ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อันนี้กลางสวนก็ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งยาวขึ้นไปจน โน่นเลย มาด้านนี้ก็เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง เห็นไหมครับพ่อพงก็จะปลูกแทรกไปแบบนี้แหละนะครับ เห็นไหมครับ นั่นก็ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ เราจะขยายออกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เราจะปลูกผสมผสานนะครับ ไม่ทำ แบบว่าแปลงดอกกระเจียวแบบ ที่เดียวไปเลย เหมือนคนอื่นเขา นะครับ ก็เลยบอกไม่ได้ว่าปลูกกี่ไร่นะครับ นี่ มันเบอรี่ดำออสตุรกีนะครับ อันนี้ริมรั้วอีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะเดินขึ้นข้างบน อันนี้ก็จะ ริมรั้วก็จะเป็นมัลเบอรี่เหมือนกัน แล้วก็ ต้นผงชูรสนะครับ เป็นแนวรั้วนะครับ แล้วก็มี นี่ครับมะขามเทศเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่านะครับ ปลูกผักหวานป่าด้วย โอ้โห เห็ดอะไรครับท่านผู้ชม นี่เห็ดเบื่อครับ ดอกใหญ่เลยครับท่านผู้ชม นี่เป็นเกล็ดอย่างเงี้ยนะครับ เห็ดเบื่อครับ เห็ดเบื่อ เห็ดเมาครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อินทผลัมนะครับ แล้วก็หวายนะครับ เหมือนกับฝั่งโน้นรั้วฝั่งโน้น แต่ว่าริมรั้วทางฝั่งนี้นี่นะครับ ที่ไม่เหมือนฝั่งโน้นก็เพราะว่า ผมมีการย้ายหลักรั้วนะครับ ท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยที่ของผมจะติดต้นไม้ใหญ่นู่นเลย นะครับ ติดต้นนะครับ ติดต้น เนี่ยยางนานะครับคราวนี้ ตรงนี้มันจะไม่มีที่ข้างล่างเขาตันนะครับ ที่จะลงไปนา ลุงข้างบ้านนะครับ ผมก็เลยต้องขยับมานะครับ ให้นะครับ ขยับหลักเข้ามา พืชที่เราปลูกไว้ชิดตรงโน้นก็เสียหายนะครับ ก็เลยทำให้บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นี่ครับเราปลูก ไม่มีของปลูกเหมือนฝั่งแรกที่เราเดินมานะครับ นี่ครับก็ยังเป็นหลักรั้วอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามัลเบอรี่มาปลูกไว้นะครับ แล้วก็เอา เพกาเตี้ยนะครับ มาปลูกไว้ เพื่อว่าจะได้ เป็นแนวรั้วนะครับ นี่ครับ อันนี้พาเลาะริมรั้วนะครับ เลาะริมรั้วสวน ของพ่อพงษ์พอเพียง ซึ่งบริเวณนี้ทั้งหมดก็4 ไร่ 5 ไร่นี่แหละครับ4 ไร่กว่าๆครับ5 ไร่นี่แหละครับ นี่ครับ นี่ผักหวานป่านะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้ต้นผักหวานป่า ครับ โดย เป็นพี่เลี้ยงโดย นี่ครับ มะขามเทศมะขามเทศนี่พันธุ์ก็เอามาจากโคราชโนนไทยนะครับ เป็นพันธุ์สีชมพูขึ้นชื่อเลยนะครับ นี่ พันธุ์ขึ้นชื่อของโคราชนะครับ ก็คือพันธุ์สีชมพูเห็นไหมครับ ต้นมัลเบอรี่เนี่ยที่ผมปลูก เนี่ยผมจะทำเป็นแนวรั้วนะครับ นี่ครับเอามัดติดหลักรั้วเลย จะเป็นรั้วมัลเบอรี่ในอนาคตนะครับท่านผู้ชม เพื่อเพิ่มความสวยงาม อันนี้คือพ่อพงษ์ทำเองกับมือ ทุกต้นนะครับ ทุกต้นเลยนะครับ ปลูกเองกับมือดูแลเองกับมือ ครับ นี่ ครับ พาเลาะริมรั้ว อันนี้ก็เป็นมะนาวนะครับ มะนาวนะครับ นี่ครับมะนาว บริเวณนี้ก็จะเป็น ผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่า โดยมี นี่แหละครับพี่เลี้ยงก็คือ มะขามเทศพันธุ์สีชมพูจากโนนไทยนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ นี่ครับต้นผักหวาน สูงมากแล้วก็สวยงามมากนะครับ นี่สูงมากเลยครับ นี่ครับเขียวๆเนี่ยก็คือต้นผักหวานป่านะครับ นี่ครับ นี่ครับคือต้นผักหวานป่า นี่ครับ สูงมากเลยเห็นไหมครับนู่น อันนั้นก็ต้นผงชูรสนะครับ ก็สูงมากเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ดินงามมาก อันนี้เป็นพริกนะครับ ที่มันเกิดเองนะครับท่านผู้ชม เป็นต้นพริกนะครับ หลายปีแล้วนะครับนี่ นะครับ นี่ครับผักหวานป่านะครับ นี่มีรังมดแดงด้วยท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ มีรังมดแดง อยู่ต้นผักหวานป่า ครับ นี่ เป็นต้นผักหวานป่า อันนี้ก็เป็นน้อยนาครับ เห็นไหมครับ เป็นน้อยนา ต้นริมข้างก็จะปลูกมันเบอรี่ไว้เห็นไหมครับ เพื่อว่าจะเป็นรั้วมันเบอรี่ในอนาคตนี่ครับ ต้นมันเบอรี่ นะครับ นี่ก็จะเป็น น้อยนา นะครับ นี่แหละครับก็คือรอบสวน ของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ นี่ก็เป็นตะไคร้นะครับ อันนี้คือทางเข้าสวนตั้งแต่ต้นคลิปที่ผมพาเข้ามานะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ คือริมรั้วนะครับ ของสวนของพ่อพงษ์นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ริมรั้วสวนของพ่อพงษ์ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ